จะเป็นอย่างไรถ้าพระพุทธศาสนาและเมตาเวิร์สเกิดการรวมตัวกัน ความรู้ที่แท้จริงในพระพุทธศาสนาแบบโลกเสมือนจับต้องได้ มาทำความรู้จักจักรวาลนฤมิต
ย่องเข้าโลกเสมือนวัดพระธรรมกาย สอนวิธีแอบทัวร์วัดที่ใหญ่โตมากมาก
ก่อนอื่นเลยก็ต้องใส่ keyword นฤมิตวัดพระธรรมกาย คลิกที่เว็บไซต์แรก นฤมิต.net โลกเสมือนจริง 360 องศา ไปทัวร์วัดกันเลย ที่แรกมหาธรรมกายเจดีย์นอกจากลานที่กว้างขวาง ก็มีกิจกรรมสวดธรรมจักรด้วยนะ โบสถ์พระไตรปิฎกมีพระไตรปิฎกเล่มใหญ่ซะด้วย เมื่อคลิกเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะพบว่าทุกจุดของโบสถ์มีประวัติศาสตร์และมีความรู้ มีกิจกรรมงานบุญมากมายให้เราได้ดู อาคาร 100 ปีคุณยายที่สุดแห่งความล้ำสมัย อาคารสิ่งก่อสร้างมีภาพประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยตอกเสาเข็มยิ่งใหญ่อลังการมาก คนเยอะมากๆเลย นิทรรศการงานศิลป์สุดเลิศ อดใจไม่ไหวเลยเห็นแบบนี้ก็ต้องมาให้ถึงถิ่นเขาซะหน่อย แผนที่นี้ดูทุกจุดมาจากในเว็บแล้วค่ะ แหมเห็นของจริงก็อดตกใจไม่ได้เลยค่ะ
ไปค่ะ
แวบมาที่แรกโบสถ์พระไตรปิฎกที่เว็บบอกไว้ว่าโบสถ์สีขาวนี้ชาวบ้านมาช่วยกันคัดหินสีขาวเพื่อมาสร้างโบสถ์สวยอะ วับมาที่มหาธรรมกายเจดีย์มาดูพระพุทธเจ้าล้านพระองค์ด้วยตาตัวเอง จบทริปนี้ที่อาคาร 100 ปีคุณยาย ตามรอยเรามาได้นะ เที่ยววัดแบบคนรุ่นใหม่ก็อย่างเงี้ย
แนะนำวิธีการฝึกสมาธิสำหรับเพื่อนๆที่มีแว่น VR เหมาะกับเทคโนโลยีเมตาเวิร์ส จะรู้สึกเหมือนหลุดไปนั่งสมาธิในบรรยากาศนั้นจริงๆ
นิทรรศการ Earth Day คุ้มครองใจคุ้มครองโลก ในเว็บไซต์สามารถเลือกได้ทั้งภาษาและบรรยากาศที่เราอยากจะนั่ง
หัวใจของจักรวาลนี้คือการสร้างสันติสุขภายในให้เกิดขึ้นกับตัวเรา เพียงแค่เรากลับมานั่งนิ่งๆนำใจกลับมาไว้ในตัว ก็รู้สึกเหมือนได้เคลียร์ความคิดเคลียร์ความรู้สึก
เว็บนี้ยังมีอีบุ๊กเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมที่ให้เราได้นั่งอ่านเพลินๆ ทั้งข้อความและภาพ ก็ทำให้ใจของเรามันนุ่มนวลมากขึ้นอย่างบอกไม่ถูก เพื่อนๆลองไปอ่านดูนะคะ
คนเราตายแล้วเป็นวิญญาณจริงไหม เด็กไม่ใช่ผ้าขาว เขาเกิดมากับอะไรบางสิ่ง แล้วสิ่งนั้นมันคืออะไร
ลองมาหาคำตอบในสื่อศีลธรรม เรื่องราวของกฎแห่งกรรม รวบรวมนิทรรศการสื่อธรรมะ เรื่องราวของบุคคลต้นแบบที่อยู่ใกล้ตัวเรา นิทรรศการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่ประสูติจนกระทั่งปรินิพพาน ใครที่คิดว่าเรื่องราวพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องน่าเบื่อ นฤมิตศิลป์ได้เนรมิตให้มันสนุกแล้วค่ะ
ถ้าวันนึงเราป่วยหนัก โลกข้างนอกก็มีแต่ข่าวน่ากลัว แล้วเราจะดูอะไรที่ทำให้คนป่วยกายอย่างเราสบายใจ
มาดูภาพบรรยากาศทบทวนบุญผ่านงานบุญ 360 องศา ดูภาพเก่าๆที่ทำให้เรานึกถึงบุญที่เคยสร้างในอดีต ขอให้บุญรักษาหายป่วยไวๆด้วยเถิดเพียง ฝากเว็บไซต์นฤมิตศิลป์ .net ทัวร์โลกเสมือนจริง ชมนิทรรศการ สื่อศีลธรรม งานบุญ 360 องศา และอีบุ๊ก เว็บไซต์ที่จะรวบรวมเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา เริ่มต้นการปลูกฝังความรู้ที่แท้จริงให้เกิดขึ้นกับใจ ผ่านจักรวาลนฤมิตนะคะ